ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ เข้าสู่บทเรียนเรื่องฮาร์ดแวร์กันนะครับ พี่ขอแนะนำตัวก่อน พี่ชื่อพี่กิตติพิชญ์ จูงหัตถการสาธิตนะครับ เรียกชื่อว่าพี่ปอนก็ได้นะครับ ฮาร์ดแวร์คือลักษณะทางกายภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งหมายถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์รอบข้างของมัน ที่เกี่ยวข้องกัน เช่นฮาร์ดดิสก์เครื่องพิมพ์ เป็นต้น ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันประกอบไปด้วยหน่วยข้อมูลรับเข้าหรือ Input Unit หน่วยประมวลผลกลาง Center Process Unit หรือ CPU ที่เราเรียกกันอย่างง่ายๆ หน่วยความจำหลัก หน่วยแสดงผลหรือ Output Unit หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง Secondary Storage อ่ะ เรามาดูกันว่า 5 ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะตัวแรกเลย หน่วยข้อมูลรับเข้าหรือ Input Unit คือหน่วยข้อมูลรับเข้าเนี่ยมันเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลหรือคำสั่งเข้าสู่คอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยนำข้อมูลหรือคำสั่งดังกล่าวอ่ะไปประมวลผลกลางต่อไป ยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่จัดอยู่ในประเภทหน่วยข้อมูลรับเข้านะ ได้แก่ แป้นพิมพ์ คีย์บอร์ด ไมโครโฟน เมาส์ หรือสแกนเนอร์ แม้แต่กล้องดิจิตัลที่ถ่ายกัน ก็นับว่าเป็นข้อมูลรับเข้าเหมือนกัน ต่อมาเป็นตัวของ CPU หน่วยประมวลผล หรือที่เรียกว่า Center Process Unit หน่วยประมวลผลกลางน่ะ มันก็คือหน่วยที่สำคัญที่สุดเลย เปรียบได้กับสมองของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่ประมวลผลของข้อมูลหรือคำสั่งต่างๆ และมีหน้าที่ควบคุมระบบต่างๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ทำงานอยู่สอดคล้องกัน ซึ่งหน่วยประมวลผลข้อมูลเนี่ยมันก็จะประกอบกับหน่วยย่อยๆของต่อไปนี้ เช่น หน่วยความจำ Memory Unit ใน Memory Unit เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ประเภทก็คือ Register คือหน่วยความจำที่อยู่ภายใน CPU ทำหน้าที่เก็บข้อมูลน่ะที่ส่งมาจากหน่วยความจำหลัก และจะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปประมวลผล ตัวเก็บข้อมูลที่2นั่นคือ ROM Read Only Memory หรือเรียกว่า ROM นั่นเอง คือหน่วยความจำหลักชนิดถาวรของคอมพิวเตอร์ ที่ทำหน้าที่เก็บคำสั่งต่างๆเนี่ยไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใน ROM ได้ เปรียบได้กับหนังสือที่เก็บความรู้ไว้ ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ต่อมาคือตัวสุดท้ายตัวที่ 3 RAM หรือ Random Access Memory ที่เรียกว่า RAM คือหน่วยความจำหน่วยความจำหลักเหมือนกัน และเป็นชนิดหนึ่งของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูล หรือคำสั่งต่างๆเนี่ยคล้ายกับ ROM แต่มีความสามารถในการแก้ไขข้อมูลได้นั่นเอง ต่อไปหน่วยแสดงผลหรือ Output Unit หน่วยแสดงผลเนี่ยเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ในการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลกลางน่ะไปแสดงตัวอย่างบนอุปกรณ์ จัดว่าเป็นหน่วยแสดงผลน่ะมีอะไรบ้างมา เช่นจอภาพ เครื่องพิมพ์ หรือลำโพง หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง Secondary Storage หน่วยเก็บข้อมูลสำรองคือสื่อในการเก็บบันทึกข้อมูล เช่นฮาร์ดแวร์ CD-ROM เทป หรือ Floppy Print เป็นต้น สำหรับบทเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับน้องๆที่ยังต้องการเรียนรู้เรื่องอะไรต่อไป สามารถกดข้างล่าง กดไปต่อเพื่อศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ